นมัสการครับอาจารย์
นมัสการครั
อ้าวเจริญพรบุญ
บ
<laughs> กลับมาอีกแล้ว
หลังจากที่ไปถูกจับอยู่ ชลบุรีโดน
บ่ ได้ละแนว
โอ้
ฝากแนวหยังแนวตอนพระอาจารย์
นี่ได้พระอาจารย์สองอันหมดตัวนี่
โอ้ยอย่าปฏิทินแล้ว
<laughs> อุ้ยผมใส่ความพยายามแต่ดีกว่าจะได้มานี่ครับสองอัน
บ่โอ้โธ่
ปฏิทินหยังคือพิเศษแต่มาเบิ่งได้เปียง
ฮะ
ไปจังหวะตัว
ปฏิทินหยังพิเศษ
อุ้ยไปนั่งอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงเนาะเพิ่นยังค่อยเอาให้
บ่กล้าถามเพิ่น
ถามอยู่
บ่
ครับเพิ่นหา
เพิ่น โอ้เพิ่นเสียงไว้หาบ่พอ
ไป เพิ่นหาบ่พอ ไปอยู่กับธนาคาร โอ้ จังว่าโอ้ยไปญี่ปุ่นก็ โอ้คิดว่าพระอาจารย์ใครแต่เนาะ
โอ้ยขีดตัวได้เนาะเดี๋ยวมันโทรมาหาซุมื้อยังว่าคิดฮอดอยู่บัดนี้
เอาเราก็บ่ได้เห็นหน้ากันเนาะครับ
ไปจักมื้อเดียว
ผมลงไปตั้งแต่วันที่2
อืม
ถึงวันที่9อาทิตย์หนึ่งพอดี
จิตหนึ่งก็เก็ตตัว
อืม
7 วัน
7 วันครับผมไปอยู่7 วัน
โอ้ไปหยังล่ะแนวไปซะเนี่ย
ไปส่งลูกส่งเมียครับ
โอ้ส่งลูกส่งเมีย ไป
ว่ากัน
ส่งลูกส่งเมียอยู่สองมื้อ
ฮะ
ขากลับมาก็เลยแวะเมียน้อยอยู่หั่นก็เลยส่งแม่นบ่
<laughs>
<laughs> โอ้
โอ้ไปแล้วเนาะคนเนาะ
แต่ว่าก็ ได้อยู่ทั้งพุ่นกับมันน้อยมองสิไปเนาะแนวเฮาบ่ฮู้จักทางไหนเป็นทางไหนนะว่าหม่องใด
โอ้เลยให้เวลาครอบครัว
ครับให้เวลาครอบครัวได้จักหน่อย
งานอยู่บ่
พาลูกพาเต้าเที่ยวแหน่ปีใหม่เนาะ
คือได้ยินข่าวบ่บอกกับเมียอยู่
<laughs> เมียว่าบู๊ยอั่นถามเว้านำมัน ค่าคุยกับ FC เนาะแล้วก็เพิ่งอันเฮ็ดคลิปนั่งเว้านั่งไอ้นั่นแหน่แล้วก็ตอบคอมเมนต์แหน่ถามเว้านำจนน้ำลายบูดว่าซั่นเบิดมื้อเนาะมื้อหนึงบ่ได้เว้านำกัน
อะไรอยู่นำกัน
มันก็จังซั่นล่ะลางเทื่อ เฮา อยู่ วงการนี้มันบ่ค่อยได้เว้ากันสักเท่าไหร่เดะ มีแต่หันหน้าใส่โทรศัพท์แล้วก็ตัดต่อคลิปวิดีโอไปจังซั่นเอาตกลงสิมาถามสารทุกข์สุขดิบคนมีโชคนี่บ่ได้
เอาไปถามเขาก็ถามไปธรรมดานั่นซื่อ
บ่
พากันมาหยังซั่นน่ะ
เอาก็มาเอาเลขตัวอาจารย์ว่า
บ่เอาเก่ามาตัว
คือว่าจังไดก็เมื่อวานไป เผาศพญาติเสียบ่อาจารย์
เผาอยู่นี่ล่ะอยู่วัดเจ้าของนี่ล่ะ
คือว่ามีปาฏิหาริย์โหดกว่านั้นอีก
เอาเพิ่นตาย
โอ้เป็นอาว
เออน้องพ่อ
น้องพ่อครับ
มาเผานั่นน่ะ เมื่อคืนนี่ เผาเมื่อวานนี่แหละ
ครับ
แต่เมื่อคืน มือเผากันนะ
ขึ้นมือเผา
เพิ่นมาบอกเลขแต่ว่าเพิ่นเคยมาบอกไอ้ความเพิ่นติดตายเพิ่นว่า เจ้าอย่าซื้อเลขเด้อว่าซั่น
อืม
แต่พอดีไปเผาเพิ่นแล้วยังมาแรกยังมาคืนมาฝัน ว่าเพิ่น
ตอนบอกเพิ่นมีชีวิตอยู่บ่อาจารย์ขอโทษ ตอนมาบอกว่าเจ้าอย่าซื้อเลขเด้อน่ะ
ตอนว่า มีมาหาอยู่วัดนี่แหละมัน
โอ้มาบอกด้วยคำเว้าคนสดๆก่อนตายนี่ล่ะ
มานั่งอยู่นี่นั่งเว้าอยู่นี่แหละ
อืม
ให้ว่าโดนปีเพิ่นกับปกติเพิ่นบ่ขึ้นมาเนาะ
เพิ่น บ่ขึ้นมาจักบ่มาหาจักเที่ยมาอยู่มาวัดแต่เพิ่นสิขี่รถอ้อมเพิ่นสิบ่ขึ้นมาหา
มาวัด
อืม
มื้อนั้น จักคิดจังได๋บุเพิ่นขี่มาจอดอยู่หน้ากุฏิปั๊บเพิ่นย่างขึ้นมาหามานั่งเว้าอยู่ประมาณ20นาที
อืม
เว้านำบัดสุดท้ายก็เลยว่าเจ้าอย่าซื้อเลขเด้อ
เพิ่นสั่งความไว้
เพิ่นสั่งความแบบนั้นเพิ่นไป
อืม
บัดนี้อีก2 ชั่วโมงมามันได้ยินข่าวว่าเพิ่นตาย
อืม
ตายแล้วผมว่าเผาเมื่อวานนี่
เผาอยู่วัดเฮานี่ล่ะที่
เผาวัดเฮานี่ครับแล้วเผาวัดเฮายังเป็นตอนแรกมากมาฝันเห็นเพิ่นแล้วเพิ่นมาบอกเลข ก็ได้คิดว่าเอ้า มาบอกกูว่ากูซื้อเลขแล้วมาบอกเลขกูเฮ็ดหยังว่าซั่นดอกก็ว่าจังซี่ในคิดเจ้าของคิดนี่น่ะ
อืม
คิดอยู่กับเจ้าของมันบ่ครับเพิ่นมาสั่งความไว้แล้วว่าอย่าซื้อเด้อเลข
อืม
บาดนี้คือมาบอกเลขเฮาซั่นดิ
ก็ตายแล้วนะพี่
ผมว่า เพิ่นสิอยากมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง นำ
น้องเป็น
เป็นบุญ
โอ
คิด้ว่าเด้อ
แม่นตัว แม่นแม่นอันนี้แม่นแม่นอีหลีดิ
ตักแล้วอันนี้บ่ฮู้จัก
เนาะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นเห็นเด้ว่ากำลังเฮ็ดกำลังสร้างว่าเวลาเพิ่นมาเพิ่นก็มาเลาะเบิ่งมันว่าพระอาจารย์กำลังเฮ็ดหยังอยู่จังซี่แหม
แต่ว่าบัดนี้ลักษณะนี้ มาคิดแล้วมาบอกเฮาว่าบ่ให้ซื้อแม่นบ่ แต่ว่ามาบอกตัวเลขเฮาแม่นบ่
อืม
ก็แปลกๆสิประมาณว่ามาบอก
นี่
ให้บอกบุญหรือเปล่า
อืมให้บอกบุญ FC
เนาะให้บอกบุญ FC
อืม
ครับ
มันแปลกๆกันนี่แหละ
ครับ
พอที่ว่าจังซั่นน่ะ
เพิ่นขึ้นมาเทิงกุฏิบ่ครับอาจารย์
เพิ่นนั่นขึ้นมาเฮาพีดาแต่ว่าเฮาบ่ได้เปิดประตูเพราะว่าเฮาออกมาพอดีเห็นเพิ่นยืนอยู่หั่นน่ะก็นั่นน่ะ
อ๋อ ยืนอยู่บันไดข้างหน้านี่
บาดเพิ่นสิเว้าแล้วเพิ่นมันมาบอกแล้วเพิ่นบ่ได้อยู่โดดดิ
อืม
พอดีเฮาย่างมาว่าสิเปิดประตูเพิ่นอ้อมมาบอกว่า805ไปรถนี่
อืม
นั่นน่ะ
805โอ้
ซ้ำนั่นแม่นเพิ่นไปรถ
บ่ได้เว้าพูดพร่ำทำเพลงเลยขึ้นมา805ไปอาลาเลย
บ่
เนี่ยคือเว้าหน่อยแท้
หลังจากนั้นเราก็มานั่งกันมาเพิ่นก็เลยมานั่งอยู่บ่งนี่ล่ะ มานั่งคิดเอาคือว่าบ่คือบ่บอกกูบ่กูซื้อเลขว่าซั่น
อืม
แล้วก็มาบอกเลขกูว่าซั่น
อืม
แต่ว่าก็
เว้าในใจเจ้าของ
บอกในใจคิดในใจนะ
ลักษณะจังซี่นี่แต่ก่อนเคยมีอยู่ดีเนาะปู่เวลา หลังจากพุทธคนตายแล้วมาเผา
อืม
แม้แต่อันลูก ไอ้น้องไอ้เด็กน้อยหลานเนาะหลานชาย
ลูก หลานไส้ที่อยู่ในเบ้านั่นน่ะ
ที่อยู่ในเบ้า
อืมอืม
ที่มาเขียน92ให้นะ
โอ้โอ้โอ้ที่ได้แล้วที่อยู่ในเบ้าที่ยังบ่ออกมาเฮ็ดบุญอยู่นี่
มาเขียน92ให้
แต่ว่าผู้นี้มายามใดคันเห็นเฮานี่เพิ่นสิบอกเฮาตลอดเจ้าอย่าซื้อเลขเจ้าอย่าซื้อเลขผู้นี้
อืม
ผู้เอานี่
อืมอืมอืม
บอกตลอด
ตัวน้อยนี่
บ่ให้เฮาซื้อเลข
อืม
คันเจ้าบ่ซื้อนี่เจ้ามีเงินแล้วเจ้าด้วยอันนี้แล้วว่าซั่น
อืม
ย้อนเจ้าซื้อเลขนี่เจ้าเป็นจังซี่ว่าซั่นเพิ่นมาบอกแต่เห็นหน้าเฮาตลอดนี่เห็นหน้าตอนไหนตลอดนี่ที่บอกจังซี่น่ะ
อืม
แต่ว่าบัดสุดท้ายนี่เพิ่นขึ้นมาหาอยู่กุฏิน่ะเพิ่นมาบอกว่าอย่าซื้อเลขเด้อ
อื
นั่นน่ะ
ม ตอนที่เสียชีวิตนะ
ตะกี้ แต่ก่อนตั้งแต่สมัยก่อนตะกี้พระอาจารย์เคยซื้อ
ซื้อหลายพร้อมตะกี้
แต่สมัยก่อนนะเพิ่นก็ สิไปมาๆเพิ่นก็สิรู้จักเนาะ
ตั้งแต่สมัยบวชใหม่ๆ
ตั้งแต่สมัยบวชใหม่ๆงั้นเทละ
หมดทีละ 30,000
300
300งั้นเทละ300
อืมโอ้30,000โอ้
เอาเว้าตรงๆว่ามันทีละ30,000ตะกี้
อืม
จนจังว่าเพิ่นบ่อยากให้ซื้อตัวตะกี้น่ะ
มาพักหลังนี่ก็เลยเช่าซื้อ
บ่ซื้อบาทนึงก็บ่ซื้อแล้ว
เช่าซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่ไป
มีซื้อลอตเตอรี่เที่ยเดียวนั่นน่ะกับซื้อไว้ให้โยมที่ลอตเตอรี่นี่คือซื้อ08 12ใบ
อืม
ที่มันออก08ล่างนั่นน่ะ
อื
ได้ 24,000น่ะ
ม อืม
บาทนี้ก็ได้ซื้องวดอัน3003น่ะ60น่ะ50น่ะซื้อไว้ให้โยม
ครับผม
นั่นน่ะก็ซ้ำนั่นน่ะหลังจากนั้นบ่ซื้อจักเที่ย
โอ้ บัดนี้เอาจังไดบัดนี้เรื่องเลข ที่เพิ่นมาบอกนี่ก็เพิ่มลงไปบ่อาจารย์เฮ้อสิมาเอาชุดใหม่นี่
ยังบ่ทันได้จบดิ
ยังบ่จบอีกบ่เด่น
มื้อนี้วันที่10
โอ้
แล้วก็พอดี
จำได้บ่
ผู้นี
โอ้วันที่ 9
เออ้
ไปแล้วแม่นบ่
แม่นแม่นแม่นลืม
อันซุ่มผู้หญิงสองคนมา
น่ะเห็นบ่มาตามนัด
โอ้ในคืนเดียวกันน่ะ
ที่นัดน่ะ
ที่แรกนัดวันที่7 เนาะบัดนี้นัดวันที่9บัดนี้
มา คือกัน
มาคือเก่า เนี่ยเอา
วันที่ 7ก็มา
เว้าต่อดูบัดอาจารย์
วันที่ 9 ก็มา
ก็นั่นน่ะแต่ว่าบัดนี้ก็ได้คิดว่าเขาซื้อสังฆทานมาถวายที่เก่าน่ะ แสดงว่างวดนี้สิมีโซ่อยู่หรอกหรือที่ว่าซั่นดอก
วันนี้ก็ซื้อสังฆทานมาบ่เว้าเรื่องเดียวเกี่ยวกับรถเบนซ์รถหยังบ่
บ่
วันนี้ เพราะว่าได้แล้ว วันนี้ เพราะว่าได้แล้วบ่
เพราะว่าได้แล้ว
อืม
เอาแล้วขึ้นแรกดิที่เพิ่นนัดวันที่7กับวันที่ 9วันที่7นี่มา7คน
แม่นแม่น อืม
ขับรถมาผู้ละคัน7 คัน
อืมอืม
ถือสังฆทานมาผู้ละอันผู้ละ
เป็นไง
อัน
ความจำ
ตกลงผู้ใดฝันกันแน่วะนี่ฮะ
คนไม่โศก
เนาะ
<laughs> บ่อันนี้นั่ง <laughs> อันนี้บ่ได้ของมาที่หุ่นนั่งฟังอยู่ทั้งหุ่น
อ๋อ
<laughs>
เมื่อคืนมา มาคือเก่า แต่ว่ามารถคันเดียว
เห็นบ่
ซื้อสังฆทานมาหาคน มาเด็ก
มาจะคนมาขึ้นครับ
มาคือเก่า7 คนเด็กน้อยมาพร้อมเหมือนกันนี่
โอ้มีเด็กใหม่มานำ
แต่ผู้หญิง2 คนน่ะมาคือเก่า
มาคือเก่า
ปูนัดน่ะ นั่นแหละ
มาเจ็ดคนคือเก่า
รถคันเดียว รถก็งามงาม
บานนี้บ่เอารถมาผู้ละคันคือเก่า ทันที โอ้ยฝันใดเป็นฝันแท้เนาะบัดนี้ฝันใดเป็นฝันเอาจริงเนาะบัดนี้เนาะ
บัดนี้บอสิสรุปดิ
ครับโอ้ที่จะรู้อยู่เอาลองมึงกัน
มักเลย เดี๋ยวนี้คือว่าง่ายๆก็
เอาฝันใดครับ
เอาฟังของเอานี่แหละเพราะว่าเพิ่นบ่เคยมีมาจากเทียนนะ
อืม
ผู้คนตาย
เพราะว่าตะกี้เขาก็บอกกันนี่ว่าอันนี้คือแค่สรุปแต่ว่าท่านไหนรอวันที่เก่าเด้อยังว่าอยู่บ่
ครับผมโอ้รอบวันที่เก่า
รอวันที่เก่าที่10เด้อมันสิเป็นจังสิสรุปอีหลีจังสิเป็นของอีหลีบ่เฮาบอกกันเหมือนบ่
ครับ
เราความฝันสู่ฟังสะกอนบ่ให้ได้สรุปตัวเลขเนาะ
ครับ เอาไปอาจารย์วิเคราะห์วางไหนลองสรุปสู่ฟังดูด้วยอาจารย์
สรุปนี่
แล้วบ่ฝันซ้ำนั่นมันบ่
เขามาถวายพวกเขามาถวายกระทั่งธรรมดา
อืม
แต่ว่าเขาหักมากตามไม่ได้ตามที่เขานัดนะ
ครับ
เขามาครบมากอันนั้นนะ
บ่ทันได้หมดดิรายละเอียดมีอีกดิ
เนี่ย ยังบ่เบิดอีกบ่
เอาก็ไม่จบเราด้วย
มารอบนี้บ่ได้ถึงมาตั้งกุฏิดิ
เนี่ยรวมนี่
เจ็ดคนมา
7 คนกับเด็กน้อยผู้หนึ่งเนาะ แม่นบ่คือ7กับเด็กน้อย
เด็กน้อย เขาบ่ได้นับแต่ว่าเก็บคนตัวเด็กน้อยเขาพร้อม
อืม
สินะ
เด็กน้อยมาจากคนอาจารย์
บ่ได้นับแต่ว่าจำแต่ยิ่ง2 คนที่มาที่นัดเขาไว้
โอ้
นั่นน่ะ
สังฆทานหา อัน บ่ขึ้นมาบนกุฏิบาดนี้
เรื่องล่าง
อยู่ข้างล่าง
สังฆทานมีหากระป๋อง
โอ้ยหาทางไม่หากับฟองเลย
หากระป๋อง
หาถัง สังฆทานหาถังเนาะ
ก็ได้เอาง่ายๆบัดนี้สรุปรถนะสรุปรถอ่ะ
เอาครับ
คือว่าเบ็ดเซ็ตเลยทุกมือเนี่ย ตัดออกมัดรถ
โอ้ยคือโหดจะตัดเลยวันนี้
ตัดทิ้งเบิดเลยบอกวันนี้ครับ
เพราะว่า
บ่ว่าที่เป็น914บ่ว่าที่เป็น3ตัวอีหยังหั่นอีกตัวหนึง
ใส่957 ครับ
957 56มื้อนี่
ตัดออก
ออกมัด
ตัดออกเบิด
โอ้ยผมก็เสียดาย149 914เนี่ยบาทนี้คือสิตัดออกเนาะ
เอาอะไรก็แล้วแต่นั่นบ่ อันนั้นคือว่าโซ่ไปโซ่มันเนาะ
คืนเขาก็คืนเขาได้บ่ล่ะลอตเตอรี่ซื้อไว้ไปคืนตัว
เพราะว่าก็เคยบอกหลายเที่ยอยู่ก็เคยบอกว่าเลขมันจะได้อยู่ท่านได้อยู่เด้อยังว่าอยู่เนี่ยท่านจะพาไปลงทุนยังว่าอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
เอาความสิเอาความเอาเจ้าของเพราะว่าคนบ่เคยมาบอกลักษณะนี้เที่ยนะ
เป็นอย่างที่ไม่
05เนี่ย
805ตัวที่เพิ่นบอก
805
ที่ผู้คนตายเพิ่งตายเนาะเพิ่นมาบอก
แล้วก็เจ้าเลขล่างของผู้หญิง2 คนนั่นน่ะที่มา 59กับ57เท่านั้น
อืม
จบ
โอ้ก็แปลว่าบ่เปลี่ยนดอกเพิ่มตัวหัน
59กับ57
อืม
ครับผม
ครับนี่57 59 คัน3ตัวก็คือ957
อืม
759เนาะครับเนาะ
อืมนั่นน่ะ
บ่เปลี่ยนดอกบ่เปลี่ยน
วนกันอยู่ในนี่ล่ะ แค่เพิ่มมา805
เฮ็ด ก็คือเอาหั่นล่ะไป เนาะ
อืม
ก็คือเอาหั่นล่ะเอาเบิดนั่นล่ะ เพราะว่าคำว่าเอาเลขนี้ยิ่งนำหา7กับหา9มันก็อยู่ในมันจะอยู่ในชุด759 957นี่
อืม เพราะว่ามันถิ่มอะไรนะผู้หญิงสองคนนี่
ครับเพราะว่าเพิ่นเคยให้ถือ
อืม เพิ่นเคยเอาโชคมาให้เอาลาภมาให้ว่าเอารถเบนซ์มาเอารถเบนซ์มาถวายมันบ่ล่ะ
อืม
นั่นน่ะ มันสิมีสอดอยู่สอดเวลาอีกนี่
เนาะ
เบิ่งอีกดิ ก่อนกลับนะ
บ่
รอบนี้บ่ครับ
รอบนี้กับเวลาอยู่บ่
เออ รอบนี้เวลาอีกดิ
โอ้เอาเวลาบัดนี้ว่าความเก่าว่าจัง
เพิ่นเก่า59นาทีน่ะ
59นาที
น่ะ
มันสิวนออก59ซะให้ได้บ่
จัก นั่นน่ะ
อืม
อุ้ยคันแม่น59นี่ออกอีกงวดนี้เด้
อืม
3 ปีติดวันที่17มกราเด้
โอ้มันเคยใส่สีเคยเปลี่ยนสั้นบ่
ปี 64ออก 395 ปี65ออก159
อืมอืม อื
โอ้
ม
ยความจำเลย
เก็บรายละเอียดดีใช่ไหม
บ้านนี้ถ้าออกปีนี้59อีกนี่3 ปีติดดิ
อืม
วันที่17มกราคม
มันแฟนเกิดวันที่ใดเดือนอะไร
งานผมครับ
เออจำได้บ่
บ่
น่าเห็นบ่ว่าจำกันของจำวันเกิดมันยังแฟนบ่ได้
มันแนวมันมักเนาะแนวของมักเนาะ
บอจำได้อยู่แต่ว่าถ้าเอาตามเกิดจริง
บ่
เพิ่นเกิดวันที่13พฤศจิกา
ว่า นี่เกิดจริงเกิดปลอม
ต้องจำให้ได้แล้วตอนนี้บันทึกเทปอยู่ที่เดี๋ยวนี้
แต่ว่า <laughs> ถ้าเอาตาม
งานเก่าเลย
บัตรประชาชนน่ะ
อ่า
13มกรา
แน่ๆไปร้อยงานออกมาเบิ่งนี่
เออ ก็เอาสั้นนะสรุปเลขอาจารย์กันสั้นนั่นน่ะ
ครับ
เพราะว่าตัวที่แรก914มันพอล่างๆล่างๆล่างแต่ว่าบ่มาบ่ติ่งจักเที่ยบัดนี้
ครับ
บ่ได้กินจักเที่ยนะ
น้องมาย้ำครับเกี่ยวกับตัวนี้เลย
อืม
ผมคาใจ ว่าเพราะว่าปกติฝันต่องวดดิมาดีขนาดสุงวดนะ
อืม
แม่นบ่
เออแม่นแม่นแม่นอย่าลืมนี่อันล่างๆนี่ครับ
เออก็ เออก็
บ่แม่นธรรมดาเด้อันล่าง
อันนั้นก็บ่ได้ว่าเรา
ครับ แต่ว่าถ้าให้พระอาจารย์สรุปก็คือ957 759แล้วก็805แค่นี้
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าให้คนมีโชค สกิดแน่จักหน่อยนี่ฝันต่องวดนี่อย่าทิ้งนะครับ14นี่เลข4ล่างๆสิเป็นเลข4
อืม
เนี่ยเก้า
ก็ค่ายจะเป็นเลข9 จะเป็น14หรือ19นี่ก็เลยจับเป็น914
อืม
149
มันสิออก94ซะ
ตัวมากเลยดิ94 49ครับ
บ่ นะ
เขียนไหมซะ
อืม
เขียนสรุปให้เพิ่นโลด
อืม
เดี๋ยวอ่านกันสี่กันเลยครับ
ครับผมอืม
เดี๋ยวขอ
คิดหน้ามึงแล้วเนี่ยมักตัวใดกาย
จับเอารถเนาะ
จับเอารถจับเอารถจ้าเพราะว่าตอนนี้ไฟเริ่มสับสนแล้วตอนนี้
แต่ว่าอยู่แล้วล่ะบ่มีแล้วบัดนี้คือสิบ่มีแล้วบุญล่ะใกล้ๆพุ่นแล้วบัดนี้
บ่ คันเลขออก914คันบ่ถือกะโทษอาจารย์เด้อครับเด้อเพราะอาจารย์มันปล่อยตัวไม้ทับนะ
อาจารย์บอกตัดออก
ตัดออก เอาตัวเนาะ
เอาก็
มีหยังอีกว่าคนมีโชคมีหยังถามอาจารย์ดีวะ
เอา
เมื่อเดี๋ยวได้ครับบาทนี้
อืม
บัดนี้สิไปหาพระมหากลางป่าที่บาทนี้
อืม ผู้ใดเขาไปอยู่กลางป่ากลางดงอยู่นี่
บู๊ยบ่ธรรมดานี่5 งวดติดเลยครับ
หางว่าติด
ให้2 เม็ดแตก
ตั้งแต่ให้มานี่
แม่
แต่ว่าบ่ทันถือบ่คือจังได
ฮะบ่ถือยังไงบ่นอนเพิ่นให้58กับ 92 ตอนนี้
อื ม
FC นี่ถ้าโทรมาถามมือนึงประมาณ30สาย
บ่กลางป่านี่
ครับ
อืม
โอ้เมื่อไหร่ว่านั่งสันเพี้ยนอยู่นี่แหละ
บ่
ข้าจัดการป่า
โอ้ โอ้ เอาคิดออกแล้วเนาะ
หมู่เดี๋ยวอันนี้ถ้าเพิ่นบวช ตั้งแต่เป็นเณร
อืม
จบป.6 บวชถ้าได้สิกขาปานนี้นะ
บ่บู
บุ้ย
จะว่าจากพรรษา
หมด
40กว่าพุ่นซั่นแม่นบ่
กับเณรพร้อมบ่ร่วมเณรพร้อมบ่
40กว่าพรรษา
บอดี้จบป.6 ก็คือ12 ปี ประมาณ 30
เอามันก็รุ่นเดียวกันปีนี้ไง
แต่ว่าเป็นรุ่นน้องอายุนะอายุรุ่นน้องเฮา
ปลาเข้าไปสิ 50แล้ว บ่
อายุรุ่นน้อง
แต่เพิ่นจบป.6 แล้วเพิ่นได้บวชเรียนรวดนะ
บวชแล้วก็จนเท่าซุมื้อนี้
จนฮอดซุมื้อหัวก็ได้พัด
เอา น้องหลายปีปานใดฮะ
นะ
น้องหลายปีปานใด
น้อง3 ปี
น้อง3 ปีน้อง3 ปีก็มีบวชมี40พรรษาล่ะ
หัวก็ได้บัตรประชาชนหัวก็ได้บัตรประชาชนปีกายนี่ปีก่อน
บ่แล้วสิกบ่มัน
ตะกี้บ่เคยเห็นบัตรประชาชนได้เที่ยนี่
แล้วสิกบ่คือได้บัตรประชาชน โอ้
บัดนี้ เขาเห็นบัตรประชาชนพระนี่ก็จังมีบัตรประชาชนเป็นของตัวเองอย่างนี้
โอ้ แม่น ครับผมครับ โอ้บวชครับ
เพิ่นว่าฟังโอ้ยว่าซั่น
อืม
ตอนไงมาฮอดบวชมาฮอดที่ป่านนี้บ่เคยมีบัตรประชาชนจากของเจ้าของจากเที่ยหัวก็ได้นี่แหละว่าซั่นเพิ่นว่า
เพิ่นอยู่ในป่าหลายกว่าอยู่ในวัดดิ
บ่
แม่น
ไปอยู่ในป่าพุ่น
อยู่ในป่า
โอ้จักเบิดอีเนาะ
คือเป็นสายปฏิบัติอย่างเดียว
จักอีเนาะโอ้ย
เขาคงจักน้ำอาจารย์อยู่แล้วครับผม
เอาสั้นตัวเนาะ
ครับ
เอาสรุปไปเพิ่นเบิ่งนำแน่เลย
ครับเดี๋ยวจะให้แปะเอาครับ เอาอย่างไรกับเมื่อนี้กับสิรบกวนอาจารย์ซันนี่แหละครับเดี๋ยวจักน้อย นอกจะออกไปประมาณจะบุ้งครับ
อ๋อคือว่ารบกวนซำนี้คือจะมาจากไงสิไปนำอีกอยู่
เอา
เอาคือ
โอ้ก็ต้องมีก็อาจารย์ไปนั่งหมดเนาะ
หมายความว่าจังได นะ
ไปบ่ถือ
สิรบกวนพระอาจารย์ซำนี้แหละแต่ว่าจักไงสิให้อาจารย์สิไปตอนใดหือเอาเรา
ไปสิรบกวนอีกกันนี่
โอ้ยก็สิรบกวนหลายเที่ยมันต้องไปรบกวนเที่ยเดียว
เอาครับผมขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม